สวัสดีครับ เทคนิคเจรจากับเจ้าของที่ดินนะครับ เพื่อที่จะแบ่งแยกในนามเดิมนะครับ ผมใช้เทคนิคยังไงนะครับ มาฟังนะครับ อย่างแรกเลยนะนะครับ ถ้าเราสนใจที่แปลงไหนนะนะครับ ขับผ่านเจอนะครับอ่าเบื้องต้นเนี่ยก็โทรสอบถามก่อนนะครับ โทรสอบถามก่อนติดป้ายไว้อ่ะโทรสอบถามอ่าพี่ขายยังไงครับ ขายไร่เท่าไหร่วาเท่าไหร่อ่านะครับอ่ะพอเรารู้ราคาและถามเบื้องต้นนะครับ ทั่วไปนะครับ กี่ไร่กี่วาวาเท่าไหร่ หน้ากว้างลึกเท่าไหร่พี่พอทราบไหมอ่านะครับ เบื้องต้นก็โทรสอบถามประมาณนี้ก่อนนะครับ ต่อมานะครับเราก็ต้องวิเคราะห์ก่อนนะ วิเคราะห์ว่าที่ดินแบบเอ้ยตรงนี้มันทำได้จริงไหมอย่างงู้นอย่างนี้วิเคราะห์ตลาดให้ดีนะครับ ต่อมานะครับ เราวิเคราะห์มาดีเรียบร้อยแล้วนะ เราจะทำการเจรจากับเจ้าของที่ดินแล้วนะครับ อย่างแรกเลยนะ เราต้องนัดเจอกับเจ้าของที่ดินนะครับ นัดแรกนะนะครับ คือนัดเจอขอสำเนาโฉนดครับ ขอสำเนาโฉนด บอกเจ้าของที่ดินพี่พอจะว่างไหมนะครับ ผมจะขอสำเนาโฉนดหน่อยนะครับ ขอเท่าฉบับจริงนะนะครับ ถ่ายเอกสารเท่าฉบับจริงนะครับ ถ้าถ่ายเอกสารเท่ากระดาษ เอ สี่ เนี่ยก็ให้เจ้าของที่นำโฉนดตัวจริงมาด้วย เราจะได้วัดนะครับว่าที่ดินกว้างยาวเท่าไหร่นะครับ จะมีมาตราส่วนบอกอยู่นะครับ โอเค นัดแรกที่เราเจอกับเจ้าของที่ดินเนี่ย เรายังไม่ไม่เสนอมากนะครับ เราก็คุยถามทั่วไปก่อนนะ เออที่พี่เป็นยังไงอย่างงู้นอย่างนี้นะครับ เออที่พี่อย่างงู้นอย่างนี้อ่ะคุยอ่ะคุยกับเจ้าของที่ดินให้เรียบร้อยก่อนนะครับ ว่าเออผมสร้างบ้านขายนะอย่างงู้นอย่างนี้นะครับ เจอกับที่ดินเสร็จนะครับ เจ้าของที่เสร็จก็ได้คุยได้พูดได้จากันอ่ะโอเค เรียบร้อยราคาอย่างงู้นอย่างนี้นะครับ เราก็อย่าเพิ่งไปต่อรองมากนะ อาจจะเย็บเย็บหน่อยเอาพี่พอลดได้ไหมราคานี้อย่างงู้นอย่างนั้นอ่ะนะครับ เรายังไม่ต้องลงลึกมากนะครับ อย่างเราทำตามบ้านขายนะอย่างงู้นอย่างนี้อ่ะอะไรประมาณนี้นะครับ แล้วก็ทิ้งระยะอีกสักประมาณเจ็ดวันนะครับ ทิ้งระยะประมาณเจ็ดวันนะครับ แล้วเราก็ต้องนัดกับเจ้าของที่อีกรอบนึงแหละแต่ในช่วงเวลาเนี้ยเราต้องตรวจสอบที่ดินด้วยนะนะครับ เราได้สำเนาโฉนดมาแล้วนะครับ เราก็ไปตรวจสอบกับที่ดินนะครับว่า เออ ขอคัดสำเนาโฉนดอย่างนี้หน่อยใบนี้หน่อย เพราะว่าเราจะเช็คดูว่าที่ดินตรงเนี้ยติดอะไรไหมติดอายัดติดโดนยึดขายฝากจำนองชื่อเจ้าของเดียวกัน ตรงกับสำเนาตัวจริงหรือเปล่าอะไรประมาณนี้เช็คผังเมือง เช็คอบตว่าสามารถสร้างบ้านขายได้ไหมสร้างบ้านตรงนี้ได้ไหมบ้านเดี่ยวบ้านแฝดตึกอะไรเงี้ยที่เราจะทำเนี่ยได้ไหมอ่ะเช็คให้เรียบร้อยก่อนนะครับ พอเราเช็คเรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อมาเราก็จะมาเจรจาต่อรองกับเจ้าของที่ดินแหละ ผมจะนัดเจอครั้งที่สามนะครับ นัดเจอครั้งที่สองนะครับ นัดแรกเจอสำเนาโฉนด แล้วก็ครั้งที่ครั้งที่สองเนี่ย นัดเจอก็หาร้านอเมซุงอเมซอนนั่งชิลๆนะครับ แล้วก็ นำใบเสนอราคามานะครับอ่าเราอาจจะพิมพ์ขึ้นเองก็ได้นะนะครับ ว่าเราอยากจะเสนอราคาซื้อประมาณนี้นะครับอ่าขอแบ่งแยกในนามเดิมนะครับ พูดง่ายๆสั้นๆนะครับ ก็คือพี่ผมผ่อนได้ไหมอะไรประมาณนี้ผมสนใจพี่นะ ผมจะสร้างบ้านขายนะครับเออผมขอผ่อนสักปีหนึ่งได้ไหมผมจะวางเงินดาวน์สัก สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วระหว่างเนี้ยไม่ได้โอนมาเป็นชื่อผมนะนะครับ คือเป็นชื่อพี่อยู่อะไรประมาณนี้นะครับ ถ้าดูอาการแล้วเออเขาก็ say yes โอเคนะครับ เพราะว่าที่ดินเนี่ยมันไม่ได้ขายกันง่ายๆนะนะครับ เขาติดประกาศเนี่ยอาจจะติดมานานแล้วอะไรเงี้ยแค่เราโทรไปถามเนี่ยเขาก็ดีใจแล้วครับ <laughs> เจ้าของที่ดินนะที่ดินไม่ได้ขายกันง่ายๆนะครับ อ่ะเราวางเงินมัดจำ สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็อธิบายให้เขาฟังเนี่ยอ่ะเดี๋ยวผมจะสร้างบ้านบนที่พี่นะ นะครับ เดี๋ยวพี่แบ่งแยกในนามเดิม มีสัญญาอย่างงู้นอย่างนี้อ่ะให้พี่อ่านสัญญาก่อนก็ได้นะนะครับ ผมไม่ได้มาหลอกพี่ไม่ได้มาโกงพี่นะนะครับ ชื่อเนี่ยในโฉนดเนี่ยถ้าแบ่งมาทุกแปลงเนี่ยยังเป็นชื่อพี่อยู่ทุกแปลงเลยนะนะครับ แล้วพี่ก็เก็บโฉนดตัวจริงไว้ด้วยนะครับอ่าผมเนี่ยมาสร้างบ้านบนเนื้อที่พี่นะครับ มาถางป่าให้ มาถมดินให้มาทำถนนให้พัฒนาให้ให้มันดีนะครับ โดยที่พี่เนี่ยไม่ต้องเสียตังค์เลยนะครับอ่าเจ้าของที่เนี่ยโอเคอ่ะมีรายได้กับได้นะครับ ได้เงินมัดจำด้วยนะครับ สมมุติที่ล้านหนึ่งได้เงินมัดจำแสนหนึ่งอะไรเงี้ยนะครับอ่าประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ได้เงินมัดจำด้วยทั้งแสนหนึ่งนะครับ มีคนมาพัฒนาที่ให้ด้วยนะครับ ในเรื่องค่าแบ่งแยกค่าอะไรนะครับ เราก็ออกให้ทุกอย่างเลยนะครับ ชื่อก็ยังเป็นชื่อพี่อยู่นะครับ เสียเงินตั้งแสนหนึ่ง ตารางวาหนึ่งเรายังไม่ได้เลย <laughs> อะไรเงี้ย แต่เราไม่ต้องพูดขนาดนี้นะนะครับ แต่เราต้องพูดให้เขาเห็นภาพให้เขาไว้ใจเรานะครับ ว่าเอ้ยผมไม่ได้มาโกงนะนะครับ อย่างงู้นอย่างนี้อะไรเงี้ยนะครับ ก็คุยไปคุยมานะครับอ่ะ อธิบายให้เขาเข้าใจนะว่า เอ้ยเรามาสร้างบ้านขายนะ พอเราสร้างบ้านเสร็จเนี่ยนะครับ แล้วเราก็โอนเนี่ยวันโอนบ้านเนี่ยอ่าพี่ก็ได้ค่าที่ดิน เพราะว่าเราต้องไปโอนด้วยกัน เพราะว่าโฉนดเป็นชื่อพี่นะครับอ่าเราไปโอนด้วยกัน พี่ได้ค่าที่ดิน ผมได้ค่าส่วนต่างบ้านนะเราแฟร์ๆกันอะไรประมาณเนี้ยนะครับ ก็เทคนิคประมาณเนี้ยนะครับ ไม่ใช่ว่าจะคุยแล้วเจ้าของที่เขาจะรู้เรื่องเขาจะยอมทุกคนนะนะครับ ไม่ใช่นะ อย่างของผมเนี่ยกว่าจะได้เนี่ยก็นานนะครับ นานแบบหาเป็นสิบเจ้าอะนะครับ เออกว่าจะได้สักเจ้าหนึ่งนะครับ แล้วก็เดี๋ยวนี้เรื่อง พวกเนี้ย เจ้าของที่เขาเริ่มรู้กันเยอะแล้วนะครับ ว่าเฮ้ยมันทำแบบนี้ได้เขาไม่ได้เสียเปรียบอะไรนะครับ เพราะว่าตั้งแต่ผมลงคลิปแบบนี้ไปอ่ะก็มีเจ้าของที่ทักมาค่อนข้างเยอะเลยว่า ไปทำจังหวัดนู้นไหมทำจังหวัดนี้ไหมให้ทำก่อนเลยไม่ต้องเอาเงินมาจำอะไรเงี้ย เนี่ยเจ้าของที่เขาเริ่มรู้แล้วนะนะครับ แล้วเขาก็รอเรานี่แหละนะครับ ไปคุยกับเขานะครับ เขาจะได้เซเยสเอ้ยน้องรอมานานแล้วเอาไปทำเลยอ่าประมาณนี้นะครับ ถ้าเราเจอเจ้าของที่ที่เขาโอเค เขาเข้าใจเขาก็ say yes กับเรานะครับ แต่ถ้าเจ้าของที่กลัวไม่เอาอยากได้เงินสดก็มีนะครับ มีเยอะกว่าอยู่แล้วนะครับ ไม่ต้องห่วงนะ โอเค เป็นกำลังใจให้นะครับ สู้ๆ ดูหลาย ๆ ที่นะครับ เจรจาต่อรองหลาย ๆ ที่ทำแบบเนี้ยนะครับ นะทำแบบเนี้ยหลาย ๆ ที่แล้วเดี๋ยวเราก็จะชำนาญนะครับ เราไม่ได้เสียเงินนี่นะครับทำแต่ละครั้งเนี่ยเราไม่ได้เสียเงินสักบาทเลยนะครับ คุยเนี่ยเจ้าของที่เขาก็ยินดีจะคุยกับเรา เขาดีใจด้วยซ้ำที่เราโทรไปคุยกับเขา เพราะว่าไม่ค่อยมีใครโทรถามเรื่องซื้อขายที่ดินหรอกครับ เขาปักป้ายมาก็หลายปีแล้วก็ยังขายไม่ได้อะไรประมาณนี้แล้วเราก็ไม่ได้ไปโกงไปอะไรเขานะครับ ไปช่วยเขาขายที่ดินด้วยซ้ำนะครับ โอเค คลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับ สวัสดีครับ คอร์สสอนมือใหม่สร้างบ้านขายรุ่น แปด เปิดรับสมัครแล้วนะครับ เรียนสดนะครับ เรียนออนไลน์ Facebook ในกลุ่มปิดนะ เรียนสดวันที่ สาม ถึงวันที่ เก้า ตุลาคมนี้นะครับ ถ้าใครสมัครเข้ามาก่อนเนี่ย จะได้เรียนย้อนหลังของรุ่น เจ็ด นะครับ รุ่นที่แล้วก่อนนะนะครับ แล้วก็มาเรียนรอเรียนสดเนี่ยรุ่น แปด วันที่ สาม ถึงวันที่ เก้า ได้เลย ไม่ต้องห่วงนะครับ เนื้อหาอัดแน่นอัดเต็มแน่นอนนะครับ มีปัญหาอะไรโทรมาคุยกันได้เลยนะครับ มาศึกษาหน้างานจริงก็ยินดีมากๆครับ โอเค ติดปัญหาตรงไหนโทรสอบถามได้โดยตรงคุยเองนะ สอนจากประสบการณ์จริงนะครับ เข้าเฟสที่ สาม แล้วถึงจะเป็นมือใหม่นะครับทำไม่ถึง สอง ปี แต่ว่าทำเองกับมือนะครับ มีประสบการณ์จริง สอนประสบการณ์จริงนะครับ ไม่มีทุนก็ทำได้นะครับ ใช้เงินแบงค์ได้นะครับ ใช้เครดิตลูกค้ากู้ เครดิตเรากู้ก็ได้นะครับ มีทุนน้อยเริ่มได้ สองสาม แสนก็เริ่มได้ ไม่มีทุนเลยก็เริ่มได้นะครับ ใครมีทุนเยอะเริ่มหลังแรกได้เป็นล้านก็ยิ่งโอเคเลยนะครับ ยิ่งง่ายเข้าไปใหญ่นะครับ แบ่งแยกในนามเดิมทำไงการเจรจาต่อรองนะครับ อ่า วัสดุอุปกรณ์นะครับ คุมงานวิธีคุมงานนะครับ ขั้นตอนการก่อสร้างต่างๆอ่ะมีสอนแบบละเอียดเลยนะนะครับ ใครสนใจก็ทักไลน์มาก่อนได้นะครับ ดูรายละเอียดการสอนก่อนได้นะ ว่าผมสอนอะไรบ้างนะครับ ในแต่ละวันสอน ห้า วันนะ วันละชั่วโมงครึ่งนะครับ สอนสดในกลุ่มปิดนะครับ โอเค